เที่ยว ยิ่งปังยิ่งท่วมไง แกเตรียมจะขุดตะไคร้ก็ท่วมแล้ว ฮะมิดพอเลยเหรอครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ออกยืนนอกแถวเลย ออกยืนนอกแถวแบบผู้กำกับยืนเนี่ยเออ
เจ ไม่ได้ยิน อ่า ที่เจ้าที่ตำรวจที่ตรวจวัตถุระเบิดได้ยินนะ
ผมจะชี้แจงในภายหลังอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณครับ
เดชนามโยธานะครับรองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยานะครับขออนุญาตเป็นตัวแทนของสภ.เมืองพัทยานะครับ อย่างที่ทุกท่านนะครับใน การป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดต่อนะครับโดยเฉพาะเรียบร้อยนะครับ ภาพลักษณ์ออกไปจะไม่สวยงามนะครับ ให้
ส่วนในการปฏิบัติเรื่องรักษาความปลอดภัยนะครับความปลอดภัย ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับตามแผนการจัดงานของ เมืองพัทยาก็ ทุกครั้งเรายังไม่อนุญาตให้ดื่มสุรา บริเวณชายหาดบริเวณจัดงานแบบนี้ยังไม่อนุญาตอย่างน้อยไม่ซื้ออะไรเลยไม่พักโรงแรมอะไรเลยก็ซื้อน้ำขวดหนึ่งละ ซื้อน้ำขวดหนึ่งสิบบาท